สวัสดีพี่น้อง ผมบ่าวมุน ตำบลกุลาดพี่น้อง มื้อนี้ลงมาเบิ่งเรือพี่น้อง ลมเบิดคืนพี่น้อง อัปเดตภาพบรรยากาศริมมูลให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้วันที่ วันอาทิตย์ที่ 3 พี่น้อง อาทิตย์ที่ 3 นี่ข้างหลังก็สิเป็นเรือหมู่บ้านของบ่าวมุนนี่ล่ะ เพิ่นเขาจอดไว้พี่น้อง ก็สิเป็นน้ำมูลพี่น้อง มื้อนี้ลมหลายพี่น้อง เบิ่งอากาศ อากาศก็มีเมฆไหลไปมัวๆ แน่พี่น้อง เล็กน้อยๆ แต่ว่าน้ำมูลก็ลมอยู่คือเก่าพี่น้อง น้ำมูลลมคือเก่า ลมคือเก่าพี่น้อง ก็ฟองบ่ทันแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็มีคลื่นหยวกอยู่พี่น้อง อากาศยามเช้า ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง ว่าหั่นกำลังสิแดดออกมา บัดนี้ครึ้มเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง หญ้าก็เขียวเบิดพี่น้อง เดิ่นโมงน้อยท่าเรือที่พี่น้อง เขียวเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังลมอยู่พี่น้อง ลมอยู่ แต่ว่าบ่าวมุนลงมาเบิ่งเรือพี่น้อง เรือ ลมแฮงมื้อคืนนี่ ลมแฮงๆ พี่น้อง อากาศแนวนี้คือสิคลุมไปหลายจังหวัดพี่น้อง ประเทศลาว ไทยก็สิแม่นหลายจังหวัดพี่น้อง มีอากาศแบบลมแน่ แล้วก็สิเย็นๆ หนาวๆ พี่น้อง ฝนก็หยุดตกแต่มื้อวานพี่น้อง มื้อวานตอนช่วงบ่าย ช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงนี่ล่ะพี่น้อง บ้านนี่ฝนหยุดตก น้ำมูล ริมน้ำมูลพี่น้อง เรือก็ออกหาปลาล่ะพี่น้อง ออกตกมองนำแน่ พุ้นเขาออกตกมองพี่น้อง ก็ลมอยู่แต่ว่าลมบ่แฮงพี่น้อง ลมบ่แฮง ฟองก็บ่ทันแฮงพี่น้อง บ่ทันใหญ่ ฟองบ่ทันใหญ่ น้ำก็บกลงแน่พี่น้อง บกลงประมาณศอกหนึ่งนี่ล่ะ บกลงศอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าฟ้าก็ยังมัว มัวแล้วก็ครึ้มพี่น้อง ฟ้าก็ดียังอยู่ บ่ทันออก ไหลหนีบ่ทันเบิดพี่น้อง ลมแฮงหลายพี่น้อง เช้าก็สิเป็นช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายพุ้นน่ะพี่น้อง สิมีแดดมีหยัง เพราะว่าตอนนี้ฟ้าก็ยังมัวอยู่ น้ำมูลก็ฟองแหน่บ่แฮงพี่น้อง ก็พอออกหาได้ แต่ว่าคันลมบ่แฮงมันก็สิฟองบ่แฮงพี่น้อง ออกได้ส่ำหาได้พี่น้อง ตกขวางไว้ ทั้งหาหมู่ปลามันขึ้นมาพี่น้อง ก็มีฟองแหน่ ไปอันย่างบ่ ย่างหรือลาย ลมยังไงแฮงเจ้าก็ดอก มันสิไปย่างไว้พี่น้อง สิบ่แลดบ่น้อมื้อนี้น้อ ถามพ่อใหญ่เพิ่นสิไปย่างมองพี่น้อง นี่เป็นภาพบรรยากาศฮิมมูลพี่น้องยามเช้า อากาศกะแปรปรวนพี่น้อง มีลมนำ กะนี่มีฟ้านำ ฟ้าก็ไหลวนไปวนมา ลมก็บ่ทันหยุด แต่ว่าหั่นบ่ลมบ่แฮง คือสิเป็นภาพทางหลัง หลังคูมูลพี่น้อง คูมูล พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง หาเงินให้เงิน หาทองให้ทอง ตลอดไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแกวเฮือ พ่อใหญ่เพิ่นแกวเรือไปแล้ว ลาวสิไปตกไว้พี่น้อง ตกไว้เทิง น้ำมันไหลบ่ทันแฮงพี่น้อง ก็ต้องแจวเอาซะก่อนนะ ลาวสิออกไปกลางมูล แต่ว่าก็มีสองลำอยู่พุ้นล่ะ เขาออกพี่น้อง ออกหา ฝนตกหลายมื้อพี่น้อง ปลาสร้อยปลาหยังอาจสิขึ้นมาก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันก็ฮอดหน้าแล้งอีหลีล่ะพี่น้อง สิเข้าสงกรานต์ล่ะพี่น้อง สงกรานต์ก็วันที่ 13 14 15 พี่น้อง ก็เพิ่นก็คือสิไปไสบ่ได้คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าบ้านเมืองโควิดก็ยังอยู่พี่น้อง พู้นลาวออกไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ พู้นออกไปกลางมูล ลาวสิไปตกไว้พี่น้อง นี่ก็ภาพบรรยากาศริมมูลพี่น้อง ท่าวุ้งน้อย ข้างหลังก็หน่อไม้ก็สิเริ่มเขียวขึ้นแล้วพี่น้อง หน่อไม้เริ่มป่งใบ สิฮอดยามหน้าฝนแล้วก็สิมีฮอดยามหน่อไม้แล้วพี่น้อง ใบเขียวขึ้น หน่อไม้ก็เริ่มกำลังสิป่งพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่ป่ามูลเฮานี่ล่ะพี่น้อง อย่าบ่าวมูลก็สิลงมานี่ล่ะพี่น้อง คู่มื้อ มื้อใดฝนบ่ตก มื้อใดฝนตก คันมันบ่ลมก็ลงมาพี่น้อง บ่แต่มันบ่ฟ้องก็ออกหาปลาได้พี่น้อง ก็มาหาตามเคย ต้นหนามอันนี้ก็ขึ้นหลายพี่น้อง คันบ่ตัดบ่ถางออกมันก็บ่ได้พี่น้อง เวลาน้ำขึ้นมา มีต้นหนามต้นหยัง พุ้นพ่อใหญ่ลาวออกไปแล้วพี่น้อง ไปตก แต่ว่าก็ลมจักหน่อยอยู่ ตกไว้ นี่ก็ท่วมนะพี่น้อง ตกแฮงหลาย บวกควายจนท่วม สองบวก มันก็ท่วมคือกัน แล้วสิไปตกมาไว้เขามาพี่น้อง นี่ต้นหนามแนวนี่มันไหลมาพี่น้อง ก็มาเกิดอยู่นี่ก็ต้องได้ถางออก หนาม มันไหลมาแต่เทิงพู้นพี่น้อง ถางออก บ่ถาง เวลาเฮามาย่างเล่นย่างหยัง มันก็สิเหยียบหนามมัน หนามมันนี่ปัก บ่งออกหาบ่เห็นได้ เจ็บปักเจ็บนำพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิคือสิมีส่ำนี่ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ฝากช่องนำพี่น้องหลายๆ พิมพ์เข้าไปเบิ่งพี่น้อง ช่องบ่าวมุน ชะแนล พี่น้อง พิมพ์เข้าไป มอม้า สระอุ นอหนู ชอช้าง สระอา สระแอ นอหนู ไม้โท วอแหวน พี่น้อง พิมพ์เข้าไปตามบ่าวมุนบอก ช่องของบ่าวมุนก็ยังสิเด้งขึ้นมาในยูทูบพี่น้อง ฝากช่องนำเด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ